5อันดับตัวละครฮีโร่ที่สามารถชนเลนกับฟอร์เรนได้ดีที่สุด มันจะมีตัวอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับทุกคน อันดับที่ 5 กับตัวละครฮีโร่ที่มีชื่อว่าฉี ต้องบอกเลยนะครับว่าฉีเป็นฮีโร่ที่สามารถชนเลนกับ fighter ได้แทบทุกตัว เพราะฉีมี skill ในการเคลื่อนที่และมี CC ในตัว แถมยังมีการเก็บ stack ในการดูดเลือด creep และฮีโร่ด้วย skill แต่ละ skill ของฉีก็สร้างความเสียหายกายภาพแบบรุนแรง ถ้าฟอร์เรนเดินเข้าพุ่มมั่วๆอาจจะโดนฉี solo kill ได้นะครับ ก็เหมือนคนดูแหละครับ เวลารักใครมั่วๆก็ระวังกินแห้วนะครับ อันดับที่ 4 กับตัวละครฮีโร่ที่มีชื่อว่าวูคองหรือลิงของเรานั่นเอง วูคองเป็นฮีโร่ที่สร้างความเสียหาย critical แบบรุนแรง และถ้าถามว่าทำไมถึงสู้ฟอร์เรนได้งั้นเหรอ ก็เพราะว่าถ้าวูคองออกถุงมือเพิ่มอัตรา critical มาต้นเกมฟอร์เรนก็ไม่สามารถสู้วูคองได้นะครับ แถมวูคองยังมี skill การจุกและหายตัว ถ้าฟอร์เรนจะสวนลิงก็หายตัวแล้วก็ทุบแล้วก็ถอย ตอดแล้วก็ออกตอดแล้วก็ออกจนฟอร์เรนใกล้ตายแล้วถึงเข้ามาฆ่า แถม ultimate skill ของวูคองยังมี CC ในการ stun จนทำให้บางครั้งฟอร์เรนอาจจะเสียท่าให้วูคองได้หายตัวหายตัวไปแล้ว อันดับที่ 3กับตัวละครฮีโร่ที่มีชื่อว่าเลียวมะ ต้องบอกเลยนะครับว่าเลียวมะเป็นฮีโร่ที่ฟอร์เรนไม่ค่อยชอบขี้หน้าในระดับหนึ่ง เพราะอะไรเน่ะเหรอ ก็เพราะว่าเลียวมะมันแทงแล้วก็ออกจิ้มแล้วก็ออก พอฟอร์เรนจะเข้าไปลำเลียวมะก็กด skill หนึ่งโดนแทงโดนจิ้มจนเลือดใกล้ตายแล้วเลียวมะก็เข้ามาฆ่า เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ฟอร์เรนไม่ค่อยชอบขี้หน้าเลียวมะเท่าไหร่ ก็ถ้าใครหาตัวชนเลนฟอร์เรนที่ดีก็เลือกเลียวมะไปนะครับ อันดับที่ 2กับตัวละครฮีโร่ที่มีชื่อว่าหนุ่มน้อยผู้กันพิฆาตหยานของเรานั่นเอง ต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์เรนต้นเกมอาจจะสู้หยานได้แต่ late game อาจจะสู้หยานยากนะเพราะว่า skill 2ของหยานสามารถหลบ damage และ CC แถม ultimate skill ของหยานยังลดความเสียหายและเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองทำให้ฟอร์เรนยากที่จะต่อกรกับหยานได้นะครับและแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 กับตัวละครฮีโร่ที่มีชื่อว่ามูลาดมูลาดเป็นฮีโร่ที่ฟอร์เรนไม่ชอบขี้หน้าและรำคาญที่สุดถ้าถามว่าทำไมฟอร์เรนถึงไม่ชอบมูลาดก็เพราะว่า skill หนึ่งของมูลาดเป็น skill สายจุกที่พุ่งได้ 2 รอบแถมยังกลับไปล่างซ้ายได้อีกด้วยแถม skill หนึ่งของมูลาดยังสามารถเก็บ stack ได้2 stack มูลาดพุ่งเข้ามาหาฟอร์เรนแล้วกด ulti Dimension Slash เนื่องจากฟอร์เรนเป็นฮีโร่ที่โจมตีระยะใกล้จึงต้องอาศัยการโจมตีปกติในการดูดเลือดศัตรูเพื่อยืนเลนในขณะเดียวกันฟอร์เรนไม่สามารถดูดเลือด creep ได้และฟอร์เรนก็ไม่สามารถเคลียร์ creep ได้เนื่องจากมูลาด Dimension Slash ในป้อมถ้าฟอร์เรนโดนมูลาด Dimension Slash แบบนี้ไปเรื่อยๆมีหวังนอนตายในป้อมแน่สู้ก็ไม่ได้หนีก็ป้อมแตกก็เหมือนคนดูแหละครับไม่ว่ามึงจะจีบเขานานขนาดไหนสุดท้ายก็เป็นแค่คนคุยเพราะอะไรเหรอก็เพราะว่าเขาไม่ได้ชอบมึงไงเขามีคนที่ชอบอยู่แล้วเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับการจัดอันดับฮีโร่ที่แก้ทางฟอร์เรนได้ดีการรวบรวมข้อมูลนี้อ้างอิงมาจากอาจารย์ฟอร์เรนอดีตฟอร์เรนเม็ดส้มนะครับแต่ที่สุดแล้ว Florentino คือฮีโร่ที่แทบจะเก่งที่สุดในเกม ROV การแก้ทาง Florentino ที่ดีที่สุดคือการแบนถ้าไม่มีตัวแบนก็เอาตัวล็อกตัวจับมาทั้งนี้ทั้งนั้นการเล่นฮีโร่อยู่ที่ความสามารถของบุคคลและ skill play ของคนคนนั้นก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปการจัดอันดับแบบนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมตั้งใจทำทุกคลิปจริงๆสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน